ไป
เอาละครับโอ้โห เป็นทีมที่มีนักเตะเก่าๆเยอะแต่เล่นดีมาก
ครับ
เขาเรียกว่าอะไรนะ ขิงยิ่งแก่
มันยิ่งแก่มันยิ่งเผ็ดครับพี่
<laughs>
<laughs> ยิ่งเผ็ดมันยิ่งร้อนยิ่งมันครับ
แล้วเป็นไงมันระบบทีมหรือว่าอะไร คือ
ด้วยตัวระบบทีมของเราคือเราใช้ความสามเราใช้สปิริตของทีมเล่นทุกคนเล่นเกมรับเล่นทดแทนกันได้ทุกตำแหน่งมันก็เลยทำให้เรา มีทีมที่แข็งแกร่งอะครับทั้งเกมรับแล้วก็เกมรุกซึ่งเรื่องอายุไม่ใช่เรื่องสำคัญของพวกเราเลยเพราะของเราอะอายุเยอะประมาณครึ่งทีมอะลองดูครับ30กว่าได้ฮะ
ใช่ 30กว่านี่ครึ่งทีมเลย
ครึ่งทีมเลยครับก็ตั้งแต่บังดุล สมภพผมแม้กระทั่งหลายๆคนในทีมครับ
แต่ก็ต้องมีเทคนิคในการฟิตซ้อม
แน่นอนเป็นวิธีการฝึกซ้อมแล้วก็เป็นฟิตเนสที่เราสร้างกันที่ทีมครับก็ต้องขอบคุณทั้งทีมฟิตเนสแล้วก็ทีมสตาฟโค้ชของเราด้วยครับ
แล้วก็ในเรื่องของดูแลสภาพร่างกายเราด้วย
ใช่ครับอาหารการกินการพักผ่อนอะไรพวกนี้พวกเราค่อนข้างที่ดูแลตัวเองดีครับผม
นี่ยังจะเล่นไปอีกกี่ปีเนี่ย
อีกสัก2 ปีนะพี่
2 ปีเหรอ่ะนี่อายุเท่าไหร่ครับ
<laughs> ลูกยุ ปีนี้34ฮะ
โอ้ยังเล่นได้นานนาน
ได้พี่เราเจอกันเรื่อยๆครับขอบคุณครับผม
เพราะคุณยังฟิตอยู่ครับ สุดยอดเลยครับ
เลี้ยวแถวอะไรวะเลี้ยวแถวเลี้ยวแถวเลย ก็ เลี้ยวแถวที่ไหนว่าเลี้ยวแถวแล้วบอกว่าอยู่
เฮ้ยอโป้เนี่ยอโป้เนี่ยอยู่ไหนวะเฮ้ย อยู่ไหนวะ เฮ้ยอยู่ไหนวะ
จำได้ไหมนี่
ไม่ต้องกลัวคน เฮ้ย อยู่ไหนไปไหนแล้ว
คนจองเต็มเลย
ตรงนี้
จะจอง เอ้ย